สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะ ใน หัวข้อที่ 2 หมวดของความรักเจาะความรักนะคะ ทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัว คนที่คบกันเป็นแฟนกันอยู่ แล้วก็คนที่เป็นโสดนะมาดูซิว่าสถานการณ์ความรัก จะเป็นอย่างไรนะก็เริ่มเช็คตั้งแต่ที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงประมาณพฤษภา สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไร นะในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีพฤษภ พฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ ลัคนาราศีดูได้นะคะ คนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนแต่อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะไม่รู้จะดูยังไงก็ยึดชาวพฤษภได้เลย นะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะ บางท่านนะมีความรักดีอยู่แล้วเข้ามาดูเป็นแนวทางเข้ามาดูเพื่อความเพลิดเพลิน นะเจอเรื่องราวไม่ดีก็อย่าเก็บเอาไปคิดนะคะ นะ คอยแก้ไขแล้วก็คอยตั้งรับกับมันมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำนาย โดยรวมโดยภาพรวมนะคะ เนี่ยมาดูซิว่าสถานการณ์ช่วงนี้ของชาวพฤษภในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรัก ส่วนในหมวดหัวข้อที่3ก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างนะคะหัวข้อที่3หัวข้อที่1นะหัวข้อที่1ก็ดวงทั่วไปเนี่ยงานเงินนะหัวข้อที่3ก็คือไปดูความรู้สึกของเขาอยู่ด้วยกันเหมือนกับ เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงที่มีต่อเราก็ไปดูในหมวดหัวข้อที่3แต่นี่เรามาดูความสัมพันธ์แล้วก็ อนาคตความรักอันใกล้นี่จะเป็นอย่างไรนะ จริงๆแล้วชาวพฤษภนะเป็นคนที่ความรักเนี่ยจะ ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ค่อยจะ รีบเร่งนะจะให้มันเป็นไป ค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับนะในเรื่องของความรัก ถ้ามีปัญหาจะไม่ค่อยท้อหรอก ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆนะคะชาวพฤษภเนี่ย นะแล้วก็ไม่ชอบความรักที่ถูกเอาเปรียบกันเกินไปมันถึง คือ ความอดทนนะสูงแต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะ ชาวพฤษภก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้มี ถ้ามองว่าความสัมพันธ์ นะ บางท่านเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่ากันอยู่ นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ยังมีการครอบครองซึ่งกันและกันยังอยู่ด้วยกันเพราะมี ในเรื่องราวของ เงินเงินทองทองหรือเรื่องของ ทรัพย์มรดกที่ยังต้อง อยู่ร่วมกันหรือยังต้องครอบครองเขาไว้ก่อนนะคะบางท่านอาจจะอยู่ไกลกันนะคนรัก หรือบางท่านอาจจะมีคนรักที่อาจจะออกบวชหรือปฏิบัติธรรมอยู่ นะคะในกรณีในช่วงระยะนี้นะคะ มันจึงเป็นความรักที่ค่อนข้างจะนะในอนาคตนี่เหมือนกับว่า มันเป็นในสถานการณ์ที่เหมือนกับ โดดเดี่ยว นะเหมือนกับมองคนที่อยู่ไกล คิดถึงคนที่อยู่ไกล บางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะหรืออยู่ไกลกัน นะเหมือนกับมันอาจจะ หลุดพ้นจากวิบากกรรมที่ เผชิญร่วมกันนี่แหละ นะคะ บางท่านนะคนรักอาจจะ มีไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมีความสับสนนะแต่ยังมีชาวพฤษภอยู่ เขาก็อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้น การรอคอยหรือการอดทนของเขานี่รู้สึกว่ามันทุกข์ใจอยู่ไม่น้อยมีความทุกข์อยู่ไม่น้อยกับการที่จะตัดสินใจอะนะ กับการที่จะตัดสินใจเอายังไง มันเหมือนกับความรักของชาวพฤษภนี่มันยังไม่จบสิ้นง่ายๆ นะถึงแม้ว่าจะอยู่โดดเดี่ยวในอนาคตถึงแม้ว่าจะ ทำอะไรตามลำพังเนี่ยนะคะต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะ หรือมีอิสระในการที่จะทำอะไรตามใจชอบมันเป็นอย่างนั้น นะ แต่เรื่องปัญหาต่างๆนี่จะค่อยๆแก้ไขไป มันดีหน่อยชาวโสดเนี่ยชาวโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักมีโอกาสได้พบเจอด้วย นะเดี๋ยวเราจะมาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ แล้วก็คนที่คบกันนี่จะพูดควบคู่ไปเลยนะ จริงๆแล้วคนที่มีครอบครัวนี่ มันเป็นอะไรที่ตัดกันยากเพราะว่ามันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือการเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินหรือหลักทรัพย์บางอย่างนะคะ มันยังตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ว่าคุณเหมือนกับอยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันทำอะไรก็ทำคนเดียว นะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ค่อยได้ไปไหนแทบจะไม่ได้ไปไหนด้วยกันด้วยซ้ำไป นะคะ มันเหมือนกับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดเข้ามาหรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับ นะในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย หรือเกี่ยวข้องกับอบายมุขมากเกินไปส่วนหนึ่งนะ มันจึงเป็นอะไรหรือบางท่านเนี่ยอยู่ไกลกันมากนะอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศก็มี ถ้าจะให้ตัดกันเลยมันก็คงตัดกันยังไม่ได้ตอนนี้ มันยังมีปัญหาเนี่ยบางทีก็เบื่อนะชาวพฤษภเนี่ยบางทีก็เบื่อมากต้องเริ่มจริงจังเอาจริงเอาจังกับการที่จะ แก้ไขปัญหาเลยเรื่องของ เขาเรียกว่า มรดกหรือการรับผิดชอบหรือสิ่งที่จะต้องได้รับ มันเป็นอย่างนั้นบางท่านอาจจะ ถือศีลออกบวชอย่างที่ว่านั่นแหละแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด เลิกก็เหมือนไม่ได้เลิกอะไรประมาณนี้ ยังอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันในลักษณะของ การครอบครองหรือการยังไม่จบสิ้นแต่ตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่อะไรประมาณนี้นะหรือต่างคนต่างอยู่เนี่ย นะคะ จริงๆแล้วคนรักเนี่ยนะ ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการลำบากใจในการตัดสินใจอยู่ นะ ลำบากใจในการตัดสินใจอยู่เหมือนกันดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะบางที เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะในระยะช่วงนี้นะจนถึงประมาณพฤษภา ส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันนี่ค่อนข้างจะมีเงื่อนไขเยอะกับคนรักเกินไป บางท่านนะถึงขั้นอยากจะ ตัดสินใจนะต่างคนต่างอยู่อย่างที่ว่าล่ะมันอยู่ในสภาวะตอนนี้ ให้อิสระซึ่งกันและกันบางท่านครอบครองซึ่งกันและกันแล้วนะบางท่านหาเงิน หรือว่ามีเขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบ นะคะเพื่ออยากจะ เปิดตัวหรืออยากจะสร้างครอบครัว คนรักอาจจะอยู่ไกล นะอยู่ไกลแล้วมีเงื่อนไขต่อกันเยอะ เนี่ยจะมาหรือไม่มาจะเอายังไง คนรักก็อยู่ในระหว่างการสับสนคิด หลายปมอ่ะคิดหลายเรื่องนะการสับสนความเจ้าชู้ส่วนหนึ่งนะ ตัดสินใจยังไงก็ทุกข์ใจอยู่ไม่น้อยนะ กับเงื่อนไขของชาวพฤษภเองก็เถอะ แต่บางท่านครอบครองซึ่งกันและกันแล้วจะเอายังไง จะตัดสินใจยังไง นะคะอยากจะจบก็ว่ามาจะเอายังไงก็ว่ามาบางเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในคนลักษณะที่อยู่ไกลกันหรือไกลกันจนถึงต่างประเทศเนี่ยนะคะมันเกิดการมันเกิดเงื่อนไขหรือข้อตกลงที่อาจจะยังไม่ตกลงร่วมกันได้ นะในการที่จะเอายังไง นะ บางท่านคบกันเนี่ยเหมือนกับ ความสัมพันธ์เหมือนจะยังดีๆเหมือนคุยกันดีมากนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึก ทุกข์ใจ กับการตัดสินใจจะเอายังไงกับการที่จะอยู่การจะแต่งงานหรือว่า หมายถึงการครอบครองนะว่างั้นเถอะการเปิดตัว เนี่ยปัญหามันเกิดจาก เนี่ย ให้อิสระมากเกินไป ให้อิสระ ซึ่งกันและกันมากเกินไปและก็ พอตัดสินใจ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเกิดการสับสนเกิดการไม่แน่ใจ เพราะความไม่พร้อมหลายๆอย่าง เนี่ย อนาคตมีโอกาสที่จะ ในบางท่านนะดีหน่อยนะบางท่านที่ไปในทิศทางดีหน่อยอาจมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าอะไรด้วยกันอยู่ นะแต่ว่าไอ้การแสดงออก แต่ในใจเนี่ยมันยังทุกข์อยู่ ในใจมันเหมือนกับว่า ยังเป็นทุกข์อยู่กับการตัดสินใจจะเอายังไง เนี่ย คนที่อยู่ไกลเนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะคะคนที่อยู่ไกล มีโอกาสที่จะได้ มา เที่ยวหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ ตกลง นะคะสำหรับชาวพฤษภที่อยู่ไกลกัน บางท่านเงียบนะเงียบคนรักนะจะเอายังไงก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอมันทำให้ชาวพฤษภเนี่ยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายมีความรู้สึกเอาจริงละจะเอาไงก็เอานะ ต่างคนต่างอยู่ให้อิสระ คุณจะทำอะไรก็ทำบางท่านเนี่ยแหละเป็นในลักษณะของคนรักอาจจะ ขอออกบวชหรือถือศีล ชอบที่จะไปในแนวนี้ ถ้ามองในลักษณะของไปในทาง สายธรรมเนี่ย ก็เหมือนกับกัน ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยังครอบครองกันอยู่แต่คนรักอาจจะขอออกบวชปลีกวิเวกไปก่อนมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า อิสระ มันเกิดขึ้นบางทีก็การพูดคุยก็น้อยลง อย่างนี้ก็ได้นะในบางคู่นะ ส่วนมาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้าง คนโสดแน่นอนคุณมีโอกาสพบรักกับทางไกล นะคะ หรือบางท่านคุยกับ คนที่อยู่ไกลกันไกลถึงต่างประเทศในความสัมพันธ์กำลังไปได้ดีนะคุย นะแต่ว่าบางท่านไม่แน่ใจนะคนรักเองก็เหมือนกับว่าเขา ในบางท่านอาจจะคุยกับคนที่กำลัง เป็นลักษณะของ พบรักในสายธรรม <laughs> เขาอาจจะอยู่ในระหว่างการออกบวชเนี่ยเพราะปัญหาเขาเยอะเขาก็ออกบวชเนี่ยประมาณนั้นนะ รอเวลารอโอกาสดีๆสำหรับตัวเขาเองถามว่ามีใจชอบไหมก็ชอบนะคะก็ชอบชาวพฤษภเองก็เถอะบางท่านเป็นม่ายใจดีนะม่ายใจดีมากเลยนะสำหรับพฤษภบางท่านนะ คุยได้หรือคุยกับชาวต่างชาติที่เป็นม่ายด้วยกันอยู่ไกลถึงต่างประเทศถ้ามองลักษณะของการ อยู่ไกลกัน นะมีมิตรภาพที่ดีมากความสัมพันธ์สามารถที่จะคุยกันได้ดีมาก นะ ในอนาคตในเรื่องของความรักที่ คนโสดที่คุยกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะคะถ้ามันอยู่ที่การคุยนะคะ อย่างค่อยเป็นค่อยไปชาวพฤษภนี่จะไม่ผลีผลามในการพูดคุยนะ คะ เป็นอย่างนั้นบางท่านก็คุยกับคนที่อยู่ในขณะเดียวกันก็อยู่ในระหว่างการ คุยกันไปเนี่ยนะ คนรักที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกนะ ในช่วงนั้นเขาอาจจะกำลังไป ออกบวชหรือถือศีลอยู่ นะคะ ประมาณนั้นนะ บางทีก็คุยคุยหายหายแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะ คุยกันได้มากขึ้นนะมีโอกาสที่จะพัฒนากันได้มากขึ้นนะแต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางทีนะเขาก็สับสนอยู่ไม่รู้จะคุยดีไหมไม่รู้จะเอาไงดีแต่ถามว่ามีความ ชอบไหมก็รู้สึกมีความพึงพอใจอะ มีความพึงพอใจอยู่ไม่น้อยกับชาวพฤษภ ชาวพฤษภก็มีความหวังว่าคนคนนี้แหละคนนี้แหละฉันชอบนะ เพราะนั้นคุยกันก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โดยเฉพาะอยู่ไกลกันเนี่ยหรือเป็นชาวต่างชาติหรือต่างประเทศอยู่ไกลกันเนี่ยนะคะ มีโอกาสพัฒนาอยู่นะแต่จะค่อยเป็นค่อยไปนะสถานการณ์ของความรัก ของชาวพฤษภ นะ สรุปให้สักนิดนึงนะ จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วนะ ความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้ถือว่ายังครอบครองกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาที่ยังครอบครองกันอยู่หรือมีข้อตกลงเรื่องเงินเงินทองทองหรือหลักทรัพย์ในการที่จะอยู่ด้วยกันยังไงอะไร เงื่อนไขตัดกันยังไม่ได้นะตัดกันยังไม่ขาดหรอกถึงแม้คุณจะให้อิสระซึ่งกันและกันก็ตาม นะในบางท่านเหมือนกับอยู่ก็เหมือนไม่ได้อยู่ ไปไหนมาไหนก็ยัง ไปไหนคนเดียวทำอะไรก็เหมือนกับไม่ได้มีคนรักเลยอะไรนะ เพราะว่ามันยังตัดกันไม่ขาดบางท่านเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือเป็นในลักษณะของความรักที่ผิดเข้ามานี่แหละทำให้เกิดการสับสนของคนรัก นะว่าจะเอายังไงรู้สึกมันทุกข์ใจเหลือเกินรอเวลารอโอกาสดีๆจะเอาไงดีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอยู่ในระหว่างการ ตัดสินใจแล้วก็ดูเหมือน จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ไม่อยากสร้างปัญหาให้มันเกิดปัญหามากกว่านี้นะคะ สำหรับ ความสัมพันธ์ของชาวพฤษภส่วนคนโสดแน่นอนพบรักนะคะไม่ว่าจะมาคนรักจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม มาในรูปแบบของการอยู่ไกลกันมาในรูปแบบของออกบวชหรือถือศีลอยู่ก็ตาม นะคะ ถือว่ามีโอกาสที่ดีๆที่จะสานสัมพันธ์กันต่อไป นะคะ สำหรับความรักของชาว พฤษภในหัวข้อความรักความสัมพันธ์อนาคตความรัก นะคะ ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะดูเป็นแนว ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ